หอมเอ่ยหอมดอกกระถิน
ค่ะเข้ามาสู่บทเพลง top chart บทเพลงต่อไปกันเลยนะคะ
กูคิงที่บ้านตากปลาแดดเดียวขายนะครับ
ฝากตากไหมคะลิงค่ะ
เอาไปให้ใครใครตาย
อ๋อ อันนี้คุณแม่ฝากตากมาค่ะเป็นปลาร้าแดดเดียวนะคะ ค่ะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ ค่ะเข้ามาสู่บทเพลงต่อไปของเรา
กูว่ากูแรงแล้วนะ ยิ่งกว่ากูมึงได้เกิดแล้ว
วันนี้ขอเกิดค่ะค่ะบทเพลงต่อไปนะคะเป็นเพลงแนวอะไรคะคุณคะ
คงเป็น modern dog
เป็นฮิปฮอปค่ะ
ไม่ใช่ modern dog เขาพูดผิดจะบอกเป็นแนว modern
ค่ะแล้วก็แนวเพลงนี้นะคะเป็นแนวที่แบบว่าถ้าพิติดชาร์ตเยอะมากค่ะมีคนที่แบบขอกันเข้ามาเยอะแยะมากมายถล่มทลายจริงๆนะคะ
ใครขอวะ
บทเพลงนี้นะคะเป็นเพลงแนวลูกทุ่งค่ะ
ลูกทุ่งครับดูจากการแต่งตัวแล้ว
บทเพลงนี้นะคะมีเพลงเป็นเพลงที่มีชื่อว่า
สาวลาดพร้าว
มันนอกมันนอกค่ะไปฟังกันเลยค่ะ
บ้านนอกบ้านนอกซุม the man country
ซุมผู้บ่าวบ้านนอก
โลโซไซตี้กินแต่วิสกี้ขาว
พากันกินแต่เหล้าขาว
แกล้มมาและถั่วลิสงฟังหมอลำลาวลาว
กินในถั่วดินฟังลำ
ไม่เหมียนคนลาดพร้าวบ้านนอกบ้านนอก
ว่ามาลูกหลานย่าสิแปะให้
สนบทสนบทไร้เทคโนโลยี
โอ้ยชนบทที่ขาดการพัฒนา
บ่มี light and sound เหมือน RCA
บ่มีไฟแสงสีก็อยู่จังกรุงเทพ
Bangkok Little boy little girl ก็แต่งตัวเซยออก
ผู้บ่าวผู้สาวก็แต่งตัวเสยเส
บ้านนอกบ้านนอกบอกคือแถวลาดพร้าว
ย บ้านอยู่ลาดพร้าวบ่ลาสมพอสำเนียงเหมือนเด็กเทพ
Country country มีแต่ animal
บ้านนอกมิแต่สิงสาราสัตว์
มี mountain สอง mountain เขาเรียกควายใช่ปะ
ใช่ใช่ควายมีเขาสองเขา
What fish live in the high ที่ใส่ส้มตำลาว
อ๋อปลาล้านอนอยู่ในไห
Oh no fruit for how ทานไม่ได้ไม่ได้
แม่นอีหยังเนาะ food for เฮาเดี๋ยวให้ยายคิดเบิ่งก่อน อ๋อ food กับอาหาร for กับพื้น เฮากับบ้าน โอ้อาหารพื้นบ้าน <laughs>
บ้านนอกบ้านนอกขอ come back ลาดพร้าว
อ๋อจะกลับลาดพร้าวแล้วเหรออีลา
รถแล่นเข้าหลักสี่อย่างเงี้ยค่อยพอใคร
ค่อยยังซัว <laughs>
จอดรถแวะลานลาบและแนมขัวแนมซ้าย
มองขวาแล้วก็มองซ้าย
เอาตำลาวเด้ออายใส่ตอนปลาร้านำเด้อ
เว้ยสาวลาดพร้าวคือว่าจังสั่นล่ะเนี่ย
หัวก็มาจากบ้านกลับไปเยี่ยมมาเธอ
เพิ่งกลับจากไปเยี่ยมแม่ที่บ้านนอก
อยู่ที่ภาคอีสานบ้านนอกบ้านนอก
โอ้ยเสียงคนลาดพร้าวคือ
ผ่านไปบทเพลงเมื่อสักครู่